Xiaomi เปิดตัว Mi Power Bank สามสิบแปด วัตต์รุ่นใหม่ที่ยังคงมีดีไซน์คล้ายรุ่นเดิม แต่อัปเกรดความจุจาก สองหมื่น มิลลิแอมป์เพิ่มขึ้นมาให้แบบจุใจเป็น สามหมื่น มิลลิแอมป์ในราคาแค่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า หยวน หรือประมาณ เจ็ดร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้น โดยทาง Xiaomi เคลมว่าสามารถชาร์จมือถือ iPhone เอส อี สองพันยี่สิบ ได้กว่า สิบ รอบเลยทีเดียว Xiaomi เคยเปิดตัว Mi Power Bank สามสิบแปด วัตต์ในรุ่นความจุ สองหมื่น มิลลิแอมป์ไปเมื่อปีที่แล้วนะครับ ล่าสุดทาง Xiaomi ก็ขอเปิดตัว Mi Power Bank สามสิบแปด วัตต์ออกมาใหม่ โดย Power Bank รุ่นดังกล่าวเพิ่มความจุขึ้นมาเป็น สามหมื่น มิลลิแอมป์ส่วนฟีเจอร์ต่างๆ ก็ยังคงเหมือนเดิมอยู่ไม่ว่าจะเป็นพอร์ต USB-A สอง ช่อง USB-C หนึ่ง ช่อง และพอร์ต Micro USB และพอร์ต Micro USB อีก หนึ่ง ช่อง รองรับการจ่ายไฟออกพร้อมกัน สาม อุปกรณ์สูงสุด สิบแปด วัตต์ รองรับการจ่ายไฟเข้าสูงสุด ยี่สิบสี่ วัตต์ ด้วยพอร์ต USB Type-C วัสดุทำจากพลาสติก PC และ ABS Xiaomi เคลมว่าด้วยความจุขนาดมหึมา สามหมื่น มิลลิแอมป์ของมัน สามารถชาร์จโทรศัพท์อย่าง Mi สิบ ที่มีแบตเตอรี่ สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบ มิลลิแอมป์ได้ถึง สี่จุดห้า รอบ และชาร์จ iPhone เอส อี สองพันยี่สิบ ได้ถึง สิบจุดห้า รอบเลยทีเดียว Mi Power Bank สามสิบแปด วัตต์ เปิดให้พรีออเดอร์ผ่านเว็บไซต์ เจ ดี ในประเทศจีนกันก่อนนะครับ และจะเริ่มวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบแปด มิถุนายนที่จะถึงนี้ โดยมีราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า หยวน หรือประมาณ เจ็ดร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้น ส่วนฝั่งประเทศไทยก็ต้องมารอลุ้นกันอีกรอบนึงนะครับว่าจะมาขายใน Official Store Global หรือเปล่า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะได้อัปเดตข่าวสารไอทีทันใจกันได้ทุกวันนะครับ